ญี่ปุ่น โตเกียว กินซ่า ทุกๆเมืองที่มีชีวิตก็มักจะมีถนนช้อปปิ้งเป็นศูนย์กลางหรือเป็นหัวใจของเมืองครับ แต่ว่าถนนช้อปปิ้งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนกลางเมืองเหล่านี้ มักจะต้องเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกันนั่นก็คือปัญหาการแย่งชิงพื้นที่ระหว่างรถยนต์ที่ต้องการที่จะสัญจรให้สะดวกมากที่สุดในศูนย์กลางเมือง กับผู้คนที่ต้องการที่จะเดินเลือกซื้อของอย่างสบายใจครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง ถนนเส้นหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งทางสัญจรสำหรับรถยนต์ ในขณะเดียวกันก็สามารถเป็นสวรรค์สำหรับคนเดินได้ด้วย ย้อนกลับไปในปี 1970 ที่กรุงโตเกียว พวกเขาได้เสนอคำตอบให้กับปัญหานี้ ด้วยการทดลองที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังบนถนนชูโอโดริในย่านกินซ่าครับ นี่คือเรื่องราวของแนวคิดที่เรียกว่าโฮโคชะ เทนโงคุ สวรรค์ของคนเดินเท้า ต้นแบบกลยุทธ์ของการแบ่งพื้นที่ตามกาลเวลาที่พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เมืองที่มีความหนาแน่นสูงมากๆ ก็สามารถมีคุณภาพชีวิตบนพื้นที่ถนนที่ดีได้เช่นกันครับ ปัญหาย่านช้อปปิ้งใจกลางกรุงโตเกียวอย่างกินซ่าในยุคนั้น คือความสำเร็จที่ย้อนแย้งครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตอย่างรวดเร็ว ย่านกินซ่ากลายมาเป็นย่านสุดหรูใจกลางเมืองของกรุงโตเกียว กินซ่ากลายเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งที่หรูหราที่สุด ดึงดูดทั้งรถยนต์และผู้คนจำนวนมหาศาลเข้ามาในพื้นที่ แต่ในทางกลับกันครับ ทางเท้าหรือว่าฟุตบาทในย่านนี้กลับคับแคบ ไม่สามารถรองรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาช้อปปิ้งได้อย่างเพียงพอ มากไปกว่านั้นครับ อย่างที่ผมบอกไป รถยนต์ที่เข้ามาจำนวนมหาศาล ก็ก่อให้เกิดมลพิษทั้งทางฝุ่นควัน และก็มลพิษทางเสียงจำนวนมากครับ มันจึงย้อนแย้งในแง่ที่ว่าองค์ประกอบที่ทำให้ย่านนี้ประสบความสำเร็จก็คือพวกแหล่งช้อปปิ้งความหรูหราพวกนี้ครับกำลังทำลายประสบการณ์ที่ดีของการมาเยือนย่านนี้โดยตัวของมันเองครับ ดังนั้นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นจึงไม่ใช่การเลือกข้างครับ แต่คือการหาทางให้การเข้ามาถึงของรถยนต์ในวันธรรมดา และประสบการณ์ของคนเดินเท้าในช่วงวันหยุดสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ ความน่าสนใจของแนวคิดโฮโคชะเทนโงคุไม่ใช่อยู่ที่รายละเอียดความซับซ้อนของการออกแบบพื้นที่ครับ แต่อยู่ที่กลยุทธ์ 3 ข้อที่เข้าใจความเป็นมนุษย์ 1. การแบ่งเวลาครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด แทนที่จะสั่งปิดถนน แล้วก็เลือกให้เกิดการเดินเท้าใช่ไหมครับ แต่พวกเขาใช้แนวคิดการแบ่งเขตการใช้งานตามเวลา โดยประกาศปิดถนนที่เป็นถนนตรงกลางก็คือถนน ชูโอโดรินะครับซึ่งแปลว่าถนนกลางเนี่ยความยาวประมาณ 1.1 กิโลเมตรนะครับเฉพาะช่วงบ่ายวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดและขัตฤกษ์เท่านั้นก็คือปิดแค่ช่วงบ่ายวันหยุดครับกลยุทธ์นี้สร้างบุคลิก2แบบให้กับถนนเส้นเดียวครับในกรณีของวันธรรมดามันคือถนนแห่งเศรษฐกิจเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการคมนาคมการเดินทางในศูนย์กลางเมืองพอถึงวันหยุดมันจะแปลงร่างเป็นแบบพลาซ่าสาธารณะนี่คือการพยายามใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ 2. การเปลี่ยนแปลงกายภาพให้น้อยที่สุดคำถามก็คือเมื่อได้ถนนคืนมาในช่วงวันหยุดแล้วพวกเขาทำอย่างไรต่อคำตอบก็คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับพวกเขาใช้หลักที่ว่า เปลี่ยนแปลงพื้นที่หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงกายภาพเนี่ยครับให้น้อยที่สุดหมายความว่าแทบจะไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรที่เป็นการก่อสร้างถาวรเลยครับเพียงแค่นำรถยนต์ออกไปแล้วก็นำเอาอุปกรณ์สนามง่ายๆอย่างเช่นร่มสนามหรือว่าเก้าอี้สนามเนี่ยครับมาวางไว้ตรงกลางแค่นั้นเองครับพลังการออกแบบของพื้นที่นี้จึงมาจากการลบซะเป็นส่วนใหญ่ครับไม่ใช่การบวกสิ่งใหม่เข้าไปผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันครับความรู้สึกที่เราได้ไปนั่งอยู่กลางถนนที่แบบครั้งหนึ่งเคยมีรถยนต์ที่เยอะมากๆเนี่ยมันคงจะเป็นความรู้สึกที่แบบว้าวอยู่เหมือนกันนะลองนึกดูครับว่าถ้าเกิดวันนึง อะไรดีถนนพระราม4ของกรุงเทพเนี่ยครับมันปิดไปดื้อๆแล้วก็กลายเป็นว่ามันมีร่มมันมีเก้าอี้สนามมาตั้งอยู่ตรงกลางมันก็คงเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจไปลองนั่งเล่นไปลองถ่ายรูปก็น่าสนใจดีผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับแต่ผมคิดว่าอันนี้คือหลักการที่เขาจงใจจะให้เป็นแบบนั้นผนวกกับการที่ว่าพอมันถึงวันธรรมดาใช่ไหมครับมันก็ต้องวนกลับไปกลายเป็นแบบพื้นที่สัญจรสำหรับรถยนต์ตามปกติเหมือนเดิม 3. บทพิสูจน์ทางเศรษฐกิจครับแน่นอนว่าในช่วงแรกก็เกิดความกังวลของกลุ่มเจ้าของธุรกิจครับว่าถ้ารถยนต์หายไปกลุ่มลูกค้าก็จะหายไปแต่โฮโคชะเทนโงคุก็ได้พิสูจน์ในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับและก็กลายมาเป็นบทเรียนให้กับเมืองสำคัญทั่วโลกเพราะว่าเมื่อคนรู้สึกสบายปลอดภัยหรือว่าผ่อนคลายเวลาเดินเนี่ยครับพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นและเมื่อพวกเขาใช้เวลาอยู่ในพื้นที่นานก็มีแนวโน้มที่จะจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมครับนี่คือการเดิมพันที่พิสูจน์ได้เห็นว่าประสบการณ์ที่ดีของผู้คนคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของย่านค้าปลีกครับเราไม่ต้องไปมีนโยบายแบบกระตุ้นให้คนออกมาซื้อขายของเลยครับแค่ออกแบบเมืองให้คนอยู่ในพื้นที่ได้ยาวนานมากขึ้นก็เพิ่มโอกาสให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้ฉลาดสุดๆครับ แนวคิดโฮโคชะเทนโงคุที่เริ่มขึ้นในปี 1970 ไม่ได้จบอยู่เพียงแค่ในย่านกินซ่าครับ แต่ยังทรงอิทธิพลไปยังเมืองหลาย ๆ เมืองทั่วโลกที่อยากจะยกระดับทางเศรษฐกิจครับ มันได้สร้างโมเดลที่พวกเราอาจจะคุ้นหูครับ แต่อันนี้มันจะพิเศษนิดนึงนั่นก็คือโมเดลที่มีชื่อว่า Car Free Sunday หรือ Weekend Street Closure ที่เมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก โบโกตาหรือเมืองใกล้ๆเราอย่างประเทศสิงคโปร์ได้นำไปประยุกต์ใช้ครับ เพราะมันได้มอบบทพิสูจน์สำคัญที่จับต้องได้ว่าการจำกัดรถยนต์เป็นบางช่วงเวลาไม่เพียงแต่ไม่ทำลายเศรษฐกิจ ขีดเส้นใต้นะครับ ไม่เพียงแต่ไม่ทำลายเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ยังช่วยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต คุณภาพการเดินที่ดีภายในเมืองได้ด้วย และที่สำคัญครับ ในกรณีของกรุงโตเกียว มันได้ยกระดับกลายมาเป็นเรื่องของวัฒนธรรม กลายมาเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ของรูปแบบของถนนช้อปปิ้งหลายๆถนนในกรุงโตเกียวด้วยครับ ทุกคนครับ เรื่องราวของย่านกินซ่าได้กลายมาเป็นบทเรียนสำคัญให้กับกลุ่มนักออกแบบเมือง ถนนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีฟังก์ชันเดียวหรือว่ามีหน้าที่เพียงอย่างเดียวเสมอไปครับ หรือแม้กระทั่งรูปแบบการออกแบบถนนที่ดีสำหรับการเดินเนี่ยครับ มันไม่จำเป็นจะต้องปิดถนนแบบปิดถาวรไปเลยนะครับตลอดไป แต่ว่าจริงๆมันสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าประยุกต์วิธีการออกแบบวิธีการส่งเสริมการเดินเนี่ยให้เหมาะสมให้สอดคล้องกับบริบทต่างๆของเมืองเมืองนั้นได้ด้วย และที่สำคัญคือปรับเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมหรือความต้องการของคนในพื้นที่นั้นครับ มันคือการยืนยันด้วยว่าบางครั้งเนี่ยการออกแบบที่ดีที่สุดอาจจะไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มันซับซ้อนมากครับ เพียงแค่คืนพื้นที่ถนนให้กับคนเดิน เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แค่นี้ก็ทำให้เมืองเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เมืองเกิดความน่าสนใจเกิดอัตลักษณ์ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถคืนคุณภาพชีวิตที่ดี คืนเศรษฐกิจที่ดีให้กับเมืองเมืองนั้นได้อีกครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นไปโตเกียว และได้ไปย่านกินซ่า ก็ลองแบ่งเวลาไปเดินเล่นเดินเที่ยวชมดูครับ อาจจะลองแบ่งไปวันธรรมดาสักวันหนึ่งแล้วก็ลองแบ่งไปวันหยุดที่เขามีการปิดถนนดูครับ แล้วก็ลองไปดูซิว่ามันให้อารมณ์ความรู้สึกแบบว้าวอย่างที่ผมได้เล่าไปในคลิปนี้หรือเปล่า ลองไปเยี่ยมชมกันดูครับ บ๊ายบาย